ข้าวโพด ข้าวฟ่าง ทองดำ ข้าวเจ้า สาวอ้อน ข้าวจี่ ข้าวโพด ข้าวเหนียว ข้าวกล้อง ข้าวนึ่ง ข้าวตัง ข้าวสวย เชอรี่ ทำไมต้องขู่ล่ะทองดำหืม ข้าวปุ้นกับถุงทองยังไม่ขึ้นมากิน อืมอืมดำ ทำไมอย่างนั้นล่ะเราอะลูก หืม แน่ ล้าวลามไปทั่วนะเราอะ มาที่หลังข้าวฟ่างกับข้าวโพดแล้วเราอะลูก ดู ดู ดูที่จะทำไงต่อ นั่น โอ้โห คนละรุ่นกันเลยนะข้าวนึ่งอะนะ เก่งจริงๆ นึ่งเมื่อกี้นี่มา นึ่ง อ่ะ <laughs> ไม่กลัวน้องหรือยังไง โอ้แน่นอนว่าเจ้าดำนี่ กล้าเทียบรุ่นกับรุ่นพี่เลยเรา หนูไปกินข้างๆข้าวโพดกันนะลูกไป ไปกินข้างๆข้าวฟ่างลูกอ่ะกินข้าวฟ่างข้าวฟ่าง ไปแล้วปะตัง แหมมีการไป ตบหัว พี่นึ่งเขาด้วย ข้าวสวย มากินถ้วยน้องจะมา เร็ว ข้าวนึ่ง มาแล้วข้าวปุ้น ปุ้น มาเร็วๆเลย กินถ้วยปลาตังไปก่อน เดี๋ยวไปเทให้ใหม่ เสียงอะไร เสียงอะไร เสียงนกเกาะบนหลังคาไงเขาอ้อน โห ข้าวเหนียวก็มอง ก้อนก็มอง เหนียวไปไหนลูก หืม โอ้โห ไอตูดหมึก <laughs> กว่าจะอิ่มทองดำ เก่งมาก แหม ตัวนิดเดียว ข้าวเจ้า เดี๋ยวก็ลูก เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง ไม่กินต่อลูกเจ้า ไปกินให้อิ่มไปลูกไป อ่ะ ไม่กิน มาแล้วไอ้ใบลาย
อะไร อืม
จะนอนตักไม่ใหญ่ จะขึ้นตัก จะขึ้นตัก
เอา
จะขึ้นตัก จะขึ้นตัก อ่อนอ่อน ขึ้นตักไม่ใหญ่
ต้มไว้นะมั่งอะดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยว
เดี๋ยวอาบน้ำ อืม อาบน้ำ
อ้าว แม่ใหญ่จะไปอาบน้ำ มานั่งตักแม่มา มามามานั่งตักแม่มา อึ๊บ มา นั่งตักแม่ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า โอ้โห คันไงลูกเขาจี